ตอนที่ สอง รูปแบบของ O-ring ในตลาดตอนนี้เราสามารถเจอ O-ring ได้หลายแบบนะครับ แบบแรกเลยคือ O-ring แบบกลมธรรมดา อันนี้คือแบบที่เจอบ่อยที่สุดเลย หน้าตาจะเป็นวงกลมธรรมดา มันจะเหมาะกับงานที่มีการเคลื่อนไหว เช่น แกนลูกสูบในกระบอกไฮดรอลิก เพราะจุดสัมผัสของมันมีแค่หนึ่งจุดทำให้สึกหรอน้อยและใช้งานได้ดี แบบที่ สอง คือ X-ring หรือบางคนเรียกว่า Quad ring หน้าตาจะเป็นเหมือนรูปตัว X ถ้าตัดตามขวาง ข้อดีคือมันมีจุดสัมผัสกับผิวโลหะ สอง จุดทำให้กันรั่วได้ดีกว่าแบบกลมธรรมดา และแบบสุดท้ายคือ Square Ring หน้าตาจะเป็นวงแหวน แต่ถ้าตัดดูจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม บางคนอาจจะเรียกประแกน ข้อดีคือมันแนบสนิทกับผิวโลหะมาก เพราะมีพื้นที่สัมผัสเยอะ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่เหมาะกับงานที่มีการเคลื่อนไหว เพราะจะสึกหรอไว สรุปสั้นๆก็คือ ถ้าเป็นงานที่มีการขยับใช้แบบกลมหรือ X-ring ถ้าเป็นงานที่อยู่กับที่ใช้ Square Ring จะดีกว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า O-ring ที่เราใช้มีขนาดเท่าไหร่ ตอนต่อไปเราจะพาไปรู้จักวิธีวัดขนาด O-ring ครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปด้วยนะครับ